ไทยไทย Mouth to Mouth
Mouth to Mouth มาแล้วนะฮะอ่ะข่าวสุดท้ายแล้วกันยังมีเวลาเหลือนะฮะ
ค่ะ จ้าอ่ะช่วงนี้ของเรานะคะ
นี่เลย
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเอามาให้ดูนะทางด้านความสวยความรวยแล้วก็เรื่องของหุ่นกันด้วยสำหรับสาวคน่นี้ละกันนะคะ
ครับ นี
ถ้าพูดถึงพี่แอนสิเรียมนะคะ
ครับ
ก็เรียกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการเนี่ยนะมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
อืม
คือไม่น่าเชื่อว่า สามสิบ ปีเพราะว่าหน้าเขาคือเหมือนเดิมพี่แอม
คือเราเราเกิดมาเนี่ยที่เราดูทีวีเนี่ยเราก็เห็นพี่แอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ ค่ะ
แล้วก็เราก็หายไม่ได้ดูพี่แอนอีกเลยเพราะว่าพี่แอนเองเนี่ยเขาก็เหมือนกับไปอยู่ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเป็นสิบปีแล้วก็ออกจากวงการไปเลยนะ
จริง ไปอยู่ต่างประเทศ อ่า ค่ะ
นะครับไปอยู่เมืองนอกแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นซีรีส์
อืม
ที่เล่นคู่กับใครน้องเชียร์ใช่ไหมแล้วก็ดังมากเลยเนี่ยนะครับ
น้องเชียร์ เออ จิ้นกัน
เป็นคู่จิ้นกันซึ่งพี่แอมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมแกเหมือนเดิมแบบคือ
ใช่ไหม
คือไม่ไม่อ้วนขึ้นไม่ผอมแล้วคือเท่าเดิมอ่ะเท่าเดิมนี่หมายถึงว่าสวยเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการเวลาเนี่ยเปลี่ยนไปแต่ก็ยังเหมือนพี่แอนคนเดิมที่เราจำภาพจำที่เราเห็นอยู่แต่ว่าบทบาทต่างๆเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนไป
ใช่ อืม อืม
นะฮะทีนี้เนี่ยวันนี้ Mouth to Mouth ก็เลยอยากจะมาส่องบ้านหรูของพี่แอนสิเรียมที่ว่าจะเป๊ะจะอลังการแค่ไหน
เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เคยเปิดบ้านให้ใครได้เห็นกันเลยนะคะ
อืม ใช
วันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะคะ
่ ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันกับข่าวนี้ค่ะ
อืม
ส่องบ้านหรูแอนสิเรียมเป๊ะปังอลังการ
นี่ฮะภาพที่เห็นนี่เป็นภาพจากโดรนนะมีสนามเทนนิสด้วยอยู่ซ้ายมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีบ้านหลายๆหลังนะครับนี่ฮะเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นรายการอะไรสักอันหนึ่งอะ
โอ้โห โอ้โห ค่ะ อ่า ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัวเขาไปเปิดบ้านแล้วก็
ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะเข้าไปดูใน YouTube หน่อยดิย้อนหลังเป็นไงบ้างโหหลังใหญ่มากนะ
เป็นไงบ้าง อลังการมาก
คือพี่พี่แอนเองเนี่ยกับสามีคนปัจจุบันเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยนะฮะอายุต่างกันประมาณสิบปี
ค่ะค่ะค่ะ อืม
ซึ่งแฟนเขาเนี่ยคุณจัสตินป่ะ
อ่า
อ่าอายุหกสิบไง
ค่ะ อืม
ส่วนพี่แอนเองเนี่ยเขาก็
เท่าไหร่ละพี่แอนเท่าไหร่ละ
ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมห้าสิบครับ
ห้าสิบแล้วเหรอ
โอ้
โอ
คือเท่าๆกับ้พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
ย ค่ะนี่
เออแต่ว่าเห็นไหมดูแลตัวเองมากบ้านหลังนี้ใหญ่มากนะบน
เป๊ะ ประมาณสี่ร้อยไร่นะพี่แอมนะอันเนี้ยเขาบอกว่าเนื้อที่เนี่ยกว้างขวาง
ฮะ เหรอ
สี่ร้อย ไร่เลยนะคะตั้งอยู่ที่สัตหีบชลบุร
ใหญ่มาก สัตหีบแถวบางสะเลี
ใช่ อย่างที่พี่แอมบอกไปมีสระว่ายน้ำฟิตเนสสนามเทนนิสต่างๆ
อ๋อใช่
นานานะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีบ้านหลายๆหลังด้วย ตกแต่งสไตล์รีสอร์ทท่ามกลางความร่มรื่นค่ะคุณ
นี่นี่พี่แอนนะกำลังโพสต์ถ่ายรูปอยู่สนามเทนนิส
โอ้โห ค่ะ
หุ่นเป๊ะมาก
โอ้ อันนี้คือเป็นบ้านที่อยู่เองด้วย แล้วก็มีบางอันเปิดให้เช่าด้วยเหมือนกันนะคะ
อยู่ด้วย คือคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆรีสอร์ทด้วย
รีสอร์ทนิดนึงปะอ่านะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเอ่อส่วนตัวบ้านพักของแอนเนี่ยแยกออกมาอีกหลังนึงนะคะมีห้องทำงานสไตล์เรียบๆ
อืม ครับ
เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ตกแต่งแบบเรียบหรูนะคะ แล้วก็เรียกว่ายังมีพื้นที่พักผ่อน มีสวนผักที่คุณแอนเนี่ยปลูกเองดูแลเองนะคะ
อ่าฮะ
มีผักเยอะแยะนานาชนิดเลยนะคะ
ใช่
เออ
ก็พี่แอนเนี่ยเผยด้วยนะครับว่าจัสตินสามีเป็นเศรษฐีชาวอังกฤษเนี่ย
อืม
ก็เป็นคนเจ้าระเบียบมากแฟนเขาเนี่ยแต่น่ารักนะ
อืม อืม
ทำที่นอนเองตั้งแต่อยู่อังกฤษเลยแล้วฮะเก็บที่นอนเนี่ย
อืม
เป๊ะมากนะฮะเราทำเตียงไม่ตึงเท่าเขาเนี่ยเขาก็จะสอนจนแม่บ้านที่อยู่กับเรามาสามสิบปียังบอกเลยว่าไม่เคยเห็นใครที่ทำที่นอนได้ดีไปกว่าเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ <chuckles>
นอกจากนี้เนี่ย
เออ
พี่แอนเองยังเล่าถึงความรักกับคุณสามีด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยคือเราห่างกันสิบปีเขาหกสิบส่วนเราห้าสิบพบรักที่บ้านที่นี่แหละนะเขาทำงานอยู่ญี่ปุ่นแต่เขามีบ้านที่นี่แล้วเราก็มาเช่ามาเที่ยวอยู่นะมาเป็นลูกค้าที่เขาพักอยู่
อืม อ่า ค่ะ อืม อืม
วันสุดท้ายที่พี่แอนกำลังจะกลับเนี่ยเขาก็ขอเลี้ยงข้าวพี่แอนแล้วก็บอกว่า
จ้า เออ พี่แอนพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
พี่แอนก็บอกว่าเขาบอกว่าพูดอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยได้นะเพื่อนเนี่ยพูดให้แทนเพื่อนเนี่ยเขาเป็นสจ๊วต
อ่า อืม
ก็เลยแปลให้
อืม
ก็บอกเราว่าพูดอังกฤษไม่ค่อยเก่งเขาบอกว่าถ้าไปเที่ยวกับเขาเนี่ยหกเดือนรับรองว่าเก่งเลยตอนนั้นพี่แอนรู้สึกโอ้โหไม่ชอบแล้วโกรธเลยที่มาดูถูกตอนนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยากคบแต่สุดท้ายก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันค่อยๆปรับเข้าหากันจะรักกันมากขึ้นนะฮะเราก็เพิ่งเข้าใจว่าความรักจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
เออ โกรธเลยนะ เออ เออเออ อืม อืม
เราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะเรางอนเขาเขาก็จะให้นั่งคุยให้รู้เรื่องก่อน
อืม
ต้องการอะไรก็ให้พูดจากนั้นก็ติดวิธีการแบบนี้มามีอะไรก็พูดไม่ต้องมานั่งคิดปรุงแต่งเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมนะคะแล้วพี่แอนก็ยังทิ้งท้ายอีกด้วยนะคะว่ามีสามีฝรั่งเนี่ยไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็คุณจัสตินเองเนี่ยเขาบอกว่าเรียนจบทางออกฟอร์ดด้วย
โอ้เก่งนะ
ชีวิตเนี่ยก็เป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนนะคะ ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทางวัฒนธรรมของเขาด้วย เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาโดนคนไทยสลายไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบสบายๆแล้วไม่ค่อยเคร่งเท่าเดิมละอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากใช่ไหม
ไม่ต้องเป๊ะมากเออ
นะครับ
ค่ะ โอ้โห
นี่นี่นี่
เห็นไหมสนามเทนนิสของตัวเองนะคะ
ก็สรุปแล้วเป็นบ้านที่อยู่ที่บางเสร่อยู่แถวสัตหีบก็คือเลยพัทยาไป
อืม
แล้วก็น่าจะโซนใกล้ๆทะเลแหละนะครับทุกอย่างในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ดูคือเดิมๆน่าจะเป็นรีสอร์ทเก่านั่นแหละนะตอนนี้ก็คือ
อ่าใช่ใช่
ส่วนหนึ่งก็ปล่อยให้เช่าก็มีด้วยนะแต่ว่าพี่แอนเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กับสามีของเขา
อืมอืมอืม อาจจะ อาจจะไม่ได้เปิดให้เช่าเต็มตัวมากนักอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ
อืม นี่ก็สวยงามนะ
คือที่เราดูเนี่ยผมผมเห็นแล้วเรื่องบ้านเนี่ยเราก็โอเคมีความสวยส่วนตัวของพี่แอนเองเนี่ยนะคุณผู้ชมห้าสิบแล้วอ่ะห้าสิบกว่าแล้วด้วยอ่ะยังแบบดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้เลยแล้วทำยังไงอ่ะหลายๆอย่างเป๊ะมาก
ใช่ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิ เป๊ะมากนะคะ แล้วหลังมานี้ใครที่ติดตาม อินสตาแกรม พี่แอนจะเห็นว่าพี่แอนก็จะโพสต์แบบเป็นรูปชุดบิกินี่ชุดอะไรเงี้ย คือหุ่นเป๊ะมากสาวๆ
อ๋อ
คือเข้าไปแบบ อื้อหือ follow กันเยอะมาก
พอกลับเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ดังเลยด้วยด้วยละครด้วยไหมที่ทำให้ดังขึ้นเป็นซีรีส์ที่เล่น
นะ ดังเลย ด้วยกระแสละครด้วยใช่ใช่ค่ะ
เล่นคู่จิ้นกับเวียเหมือนเล่น
น้องเชียร์ น้องเชียร์ที่คำพร
น้องเชียร์เชียร์น้องเชียร์
ค่ะ
คือทั้งคู่เขาเล่นเป็นอะไรกันอ่ะ
เล่นเหมือนเป็นแบบเป็นแฟนกันใช่ไหม
อ
เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเป็น
ื
เป็นคุณแม่ใช่ไหมคะ
ม
แอบคุณคุณคุณแม่ต่างวัยอะไรเงี้ย
แต่ว่าต่างวัยใช่ไหมอะไรอย่างนั้นใช่ไหม่
ใช
แล้วเชื่อไหมว่าแฟนคลับเยอะมากเลยนะเท่าที่ดูโอ้โหแบบไปกรี๊ดไปอะไรกันอะเต็มไปหมดเลย
โย เออ กระแสจิ้นน่ารักมากนะคะยังไงก็นะเก็บมาฝากกันสำหรับเรื่องราวข่าวของพี่แอนซีเรียมนะคะ
อืม ครับผม
จ้ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth